มาแล้วมาแล้วจ้า วันนี้ไปได้กระดูกหมูมาแพ็คหนึ่งกระดูกหมูอ่อน แล้วก็คิดว่าจะทำอะไรกินดี แล้วสรุปแล้วได้เป็นเมนูนี้ค่ะ เมนูต้มยำกระดูกหมูอ่อนค่ะ จะออกมาเป็นยังไง จะกินได้ไหม จะอร่อยไหม เราลองมาดูกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย วันนี้เราจะมาทำต้มยำกระดูกหมูนะคะ เรามาเริ่มจากส่วนผสมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเกลือนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลาเพราะว่าน้ำปลาจะกลิ่นแรงมากเวลาโดนความร้อนนะคะ เราก็จะมาใช้เป็นเกลือค่ะ แล้วก็นี่ค่ะส่วนผสมของเรา ผักชี แล้วก็มีหอม มีตะไคร้ มีข่านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามค่ะ มะนาว ใบมะกรูด พริก พริกอันนี้เราก็จะเอาไปใส่ไมโครเวฟ เหมือนเอาไปย่างอะนะคะ ข้างหน้า แล้วก็เอามาโรยตอนที่เราเสร็จแล้วนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมๆ แล้วก็มะนาวนะคะ ถ้าความเปรี้ยวถ้าความเปรี้ยวของมะขามไม่พอเราก็จะเติมมะนาวลงไป แล้วก็นี่เลยค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็กระดูกหมูนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ต้มน้ำค่ะ แล้วเราก็จะใส่ข่าตะไคร้แล้วก็หอมแดงลงไปนะคะ แล้วก็ต้มรอสักครู่ ให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ ตอนนี้กระดูกหมูของเราก็เปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มปรุงรสค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ นี่ค่ะ เราคิดว่าเราจะใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เราชอบเปรี้ยวๆ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะ หรือความเค็มนี่ก็เรามาเติมทีหลังได้กับน้ำปลานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ อันนี้เป็นมะกรูดอ่อนนะคะที่ปลูกเอง ปลูกในกระถางมีอยู่หลายต้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่ค่ะ มะเขือเทศลงไป เพิ่มความสวยงาม เราจะไม่ให้มะเขือเทศสุกจนเกินไปนะคะ เพราะจะเละแล้วกินไม่อร่อย เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ บิดปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดที่เหลือลงไป แล้วก็ ผักชีนะคะ ตอนนี้ปิดไฟแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วพริกพริกแห้งเมื่อกี้นี้เราก็จะไปใส่ไมโครเวฟนะคะ
ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้าของ ฉันต้องสะอื้นกล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ไม่อาจจะเรียกจะร้องให้เธอนั้นมาเคียงไกล หัวใจของน้อง ร่ำร้องหาเธอเช้าค่ำ แสนจะระกำ น้ำตาไม่มีจะไหล อย่าคิดลืมพี่ แต่แล้วก็สุดหักใจ สุดห้ามหักใจไม่ไหว เพราะว่าหัวใจฉันเป็นทาสเธอ ฉันรักเธอ ยิ่งกว่าใครใคร เธอจะรู้หรือไม่ ว่าใจฉันมั่นเสมอ ถึงจะมีชายอื่นที่ดีกว่าเธอ ยังมั่นต่อเธอเสมอ เพราะฉันรักเธอยิ่งนัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ แม้ว่าหัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก
แล้วค่ะ
เพราะเธอมีคู่
เสร็จแล้วค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์
อยู่แล้วเธออย่ามารัก
กดแชร์ กดกระดิ่งกันเยอะๆนะคะ
แม้หากชาติหน้ามีรักขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ